สวัสดีครับเดี๋ยวของสองมานั่งกลับมาเดี๋ยววันนี้ผมกลับ เดี๋ยววันนี้ผมกลับที่บางนาแล้วเนาะ ก็มีอยากจะบอกว่าคือไปซื้อตั๋วนั่งแต่ตู้3มามันเลื่อนตู้ที่7ไม่ได้ ถ้า แนะนำว่าถ้าเกิด ผู้โดยสารนะอย่าซื้อตั๋วครั้งที่7นะแนะนำว่าให้ไปซื้อตอนอย่างหลัง6 โมงเย็นเนาะ ก็ทำไมถึง ต้องทันมันเลื่อนตู้ท้ายไม่ได้เนาะมัน ซื้อตั๋ว คือซื้อตั๋วรถไฟอะใช่ไหมมันต้อง นั่งชั้น3มีโบกี้อะแหละเนาะโบกี้ชั้น3มีตู้3เนาะทั้งหมดรวมกันเนาะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เดี๋ยวผมไปเนาะเดี๋ยวคืนนี้จะเดี๋ยวถ่ายตลอดทางด้วยเนาะแต่ไม่รู้ว่าถ่ายได้หรือเปล่าสามารถถ่ายได้ไหมเนาะลองเดี๋ยวลองดูเนาะ คือบอกว่า พี่อะเดินมาเหนื่อยนะเดินมาตึกแดงแล้วก็เดินมาถึงบางซื่อโอ้โฮโคตรไกลมากแล้วเจอหมาเห่าด้วยโอ้โฮอะไรนักหนาเนาะคือข้างบนน่ะมีเสียงไฟฟ้าสายสีแดงเนาะ คือสะพานบางที่กลางกรุงเทพอภิวัฒน์อะเขาไม่ให้ผมถ่ายข้างบนน่ะ แต่ให้ซื้อตั๋วให้ถ่ายก็ซื้อตั๋วเลยเนาะคือสายเหนือมีแค่หลายขบวนมากกับไปตะวันออกเฉียงเหนือแต่มี37มี31อะไรเงี้ยมี43นี่เรายังไม่ออกเลยเราออก8:30อะไรเงี้ยออก8:10เนาะ นี่ จำไว้นะว่า สายใต้อะ ภาษาอังกฤษอะไร B หรือ C แล้วแต่นะ B ก็ได้ B ถือว่า C ก็ได้เนาะสายใต้เนาะ ก็ผมก็ <chuckles> ขอนั่งพักก่อนนะครับนะมันเหนื่อยเดินมาถึงตึกแดงโอ้โฮเจอหมาเลยเนาะ ก็น้องหนูอะอย่าลอกเลียนแบบนะไปเดินคนเดียวมันอันตรายรู้เปล่าถ้าเกิดว่า โดนรถชนน่ะพ่อแม่รับผิดชอบนะน้องๆน้องๆหนูคิดดูดิ ถ้าเกิด น้องหนูเดินคนเดียวอะสามารถแนะนำว่าให้นั่ง เป็นอะไรวะ มีน้ำจ้างก็ได้ให้ไปส่งอะไรเนี่ยให้ไปส่งที่ชุมทางบางซื่อเพราะว่าตึกแดงอะมันไกลกว่าไกลกว่ากับ ชุมทางบางซื่ออีกนะครับเนาะเพราะว่าชุมทางบางซื่อก็อยู่ติดกับตรงถนนน่ะถนน อะไรถนนที่จะไปบ้านพักรถไฟอะนั่นแหละ เนาะที่ถนนนั่นน่ะตรงไปบ้านพักรถไฟที่ตึกแดงบางซื่อเนาะไปเดี๋ยวผมก็ไปดูขบวนเนาะ มีหลายขบวนมาก <chuckles> ไม่รู้ขบวนอะไร เดี๋ยวสายใต้มีแค่ เนี่ย มีแค่เนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดู สายใต้อะมีแค่43มี171 171ก็ออกประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงครึ่ง 31ออกประมาณบ่าย 2:30 37ออกประมาณบ่าย 3 43ออกประมาณเกือบเที่ยงประมาณ7 โมงอ่ะนี่มันออก8 โมง ออก8 โมงทันเวลาเนี่ยออก8 โมงทันเวลานี่เดินทางถึงปลายทางเห็นไหมออก8 โมงทันเวลาเนาะ มาเยนูของสายเหนือกันเนาะ สายเหนือแค่ไม่มีกี่ขบวนนะ <laughs> มีแค่นี้เนี่ยก็มีขบวน135ก็มีกอง1ก็มีขบวน7 ขบวน7ก็มีขบวน21เนาะ21ให้ไปทางพิเศษ เนาะอย่าผู้โดยสารเขารอ135เนาะอาจจะไม่ถ่ายเดี๋ยวไปถ่ายชุมทางบางซื่อทีหลังอ่ะ มี135มีกอง1มี75มีขบวน7ด้วย เนาะ ก็เวลาก็6:26เนาะโอเค ก็ไม่สามารถถ่ายแต่ติดผู้โดยสารได้ เนาะ เนี่ยมีแค่เนี่ย135มีกอง1รถไทยเทียบ7:10 นาทีก็มีขบวน75มีขบวน7ในเนี้ย ก็ เทียบ7:45กับขบวน7ถ้าเป็น75ก็ประมาณ8 โมง เทียบ8:25อะไรออก8:45ขบวนกอง1เทียบ7:10ออก8:30เทียบ6:50ออก7:10อะไรเงี้ย ปกตินะขบวน135ต้องออกก่อนออกก่อนตามหลังขบวน11ใช่ไหมเออใช่ปกติอะขบวน135มันออกเวลาช่วงเกือบ 7:10อะใช่ไหมเทียบ6:50อะคิดดูดิ ลองคิดดูอะเทียบ6:50นะ ถ้าไม่เหมือนสายใต้ถ้าไม่เหมือนสายตะวันออกนะถ้าเหมือนกันเนี่ยก็ถูกแล้ว เนาะถ้าแบบเหมือนสายใต้อะสายใต้ปกตินะ สายใต้มันจะเทียบกี่โมงวะเดี๋ยวพี่ขอลองดูแป๊บนึง เทียบกี่โมง มาดู สายใต้นะ43เทียบ8เทียบ7:50ใช่เทียบ7:50ใช่ๆขบวน171เทียบประมาณ บ่ายโมง 10 นาที และขบวน31เทียบ บ่ายโมง อ๋อไม่ใช่171เพียง เทียบชานชาลาเกือบเที่ยง30 นาทีโอเค แล้วก็ ขบวน31 เทียบ บ่าย 2:30 น.ขบวน37เทียบ 15:15 น.ศาลาที่7กับ8ผู้โดยสารแนะนำว่าให้มาศาลาที่7กับ8นะดู ศาลาที่7กับ8มาฝั่งนี้แต่ว่าอย่าไปฝั่ง สายเหนือนะ สายเหนือมีแค่ไปแค่เด่นชัย เชียงใหม่อะไรเนี่ย อย่าไปสายเหนือนะ <laughs> ไปสายใต้ดีกว่าในนายผมก็ไปสายเหนืออยู่แล้ว เนาะถูกไหมแต่ ขอลาปิดคลิปเท่านี้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับเนาะ ตอนกลางคืนเนาะก็อย่าเจอกันที่กรุงเทพอภิวัฒน์เลยเนาะผมก็รอทางว่า909เนี่ยเดี๋ยวมันก็มาแล้วโอเคนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคืนนี้นะครับ